เฮ้วัยรุ่น ตามหาเร้ดอยู่ใช่ป่ะ ทางนี้เลย อยากได้ของขวัญใช่ป่ะ มาเลยสาวๆ อุ้ย อย่าสะกิดดิ เร้ดตัวจริง ไม่ต้องเคาะ ถ่ายรูปพอโอเค อ่ะ capture ปีใหม่นี้มาเปลี่ยนนิสัยให้มันดีขึ้นกันดีกว่า ในแก๊งคุณ ใครมีนิสัยที่ควรเปลี่ยนมากที่สุด เอาเลือก มาลุ้นกันว่า เพื่อนจะเขียนนิสัยเราว่าอะไรอ่ะ
มันไม่ติดแต่น้ำมัน
แปะแค่นี้ไม่น่าจะอยู่นะ ต้องแน่นกว่านี้ นั่นแหละ อยู่ตึบเลยอ่ะ เอาบันไดไหม เร้ดมีนะ เห็นแล้วเมื่อยแทนอ่ะ
ต้องรีบกลับหอรีบกลับหอ
อะไรวะ ตอนดึกๆอะแบบโทรไปแล้วก็ไม่ตอบ
เร้ดว่าเรื่องส่วนตัวไปเคลียร์กันที่บ้านดีกว่าไหมอ่ะ
แกชอบดูแลชอบดูแล
แล้วติดซีรีส์แล้ว ติดโทรศัพท์เหรอโซเชียล ดูดิ
เมื่อรู้แล้วก็ต้องทำให้ได้นะ ที่สำคัญอย่าลืมเอา M&M ไปให้กำลังใจเขาด้วยล่ะ
ปีหน้าจะเลิกติดโซเชียลค่ะ
โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ปีนี้ผมจะเลิกบ้าบอลครับ
งั้นก็มาสร้างเป้าหมายให้สำเร็จด้วยกัน และลุ้นรางวัล surprise แล้วมาเจอกับเร้ดที่ร้านค้าทั่วไปนะ ปีใหม่นี้ใช้ชีวิตสุด fun มันกว่าเดิม มาร่วมตั้งเป้าหมายสนุกๆสำหรับปีใหม่กันได้ที่ Facebook M&M Thailand Fan Page นะ